แต่เกมเลือกลองตัวนี้เพราะว่ามันแบบ barrier คำว่า barrier มันแบบ เห็นภาพอะเข้าใจปะ พอพออ่านแล้วมันคือ barrier ทำให้นึกถึงแบบ อะไรที่เป็นแบบ barrier ที่แบบ พูดสำเนียงเมียงข้างนอก สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องไว้สานะเจ้าพบกับเกมแหมแล้วนะเจ้าในช่อง SG Channel ไผ่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด sub เพื่อน้องตัวนะเจ้า โอเคนะ พอละ <laughs> พูดภาษากลางบ้างดีกว่านะสาวเนาะเออ วันนี้เกมจะมา รีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเซรั่มตัวหนึ่งที่เกมว่าอ่ะมันก็ดีแหละ เขาเคลมมาว่ายังไงอะไรยังไงความรู้สึกส่วนตัวเป็นยังไง เดี๋ยวเกมจะมาเล่าให้ฟังทีละอย่างทีละ step แบ่งเป็น part ๆไปเนาะเริ่มจากว่ามันคืออะไรก่อนดีกว่า Dr.Pong นะคะ เซรั่มตัวนี้ Dr.Pong อ่า BarrierX ultimate defense serum นะคะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นของ Dr.Pong เลย ซึ่งเราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละว่าแบบ คือเป็นเซรั่มที่ใช้ในการรักษาผิวหน้าจากคลินิกเลยเราก็มั่นใจได้ มาดูคำเคลมข้างหลังกล่องที่เขาเขียนไว้นะคะ เดี๋ยวเกมจะอ่านให้ฟังเลยเนาะอ่าเขาเขียนว่านะคะ เซรั่มสูตรอ่อนโยนสำหรับ ผู้ที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ฟื้นบำรุงและสร้างเกราะป้องกันผิว ด้วย CERAMIDE ใน NIACINAMIDE ลดการสูญเสียน้ำของผิว พร้อมทั้ง ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวยาวนานด้วย hyaluronic acid แปด ชนิดนะคะคำเคลมของเขา <coughs> อุ้ย <coughs> เจ็บคอมันแค่สบาย <coughs> อ่าที่จริงอ่ะ Dr.Pong อ่ะเขาผลิตไลน์มาหลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นแมสไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือ หลายๆหลายตัวแต่เกมเลือกลองตัวนี้เพราะว่ามันแบบ barrier คำว่า barrier มันแบบ เห็นภาพอ่ะเข้าใจปะ พอพออ่านแล้วมันคือ barrier ทำให้นึกถึงแบบ อะไรที่เป็นแบบ barrier ที่มาย่อยเป็นอย่างๆไปเนาะส่วนผสมหลักๆของเขาก็จะมี CERAMIDE CERAMIDE คืออะไรนะ CERAMIDE ก็คือ
เดี๋ยวเกมอ่านให้ฟังเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการที่ว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ CERAMIDE คือสารจำพวกไขมัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ มีหน้าที่ในการป้องกันเซลล์จากสิ่งแปลกปลอมภายนอกและยังมีบทบาทที่สำคัญช่วยให้ผิวสามารถทำหน้าที่อุ้มน้ำและรักษาระดับการซึมผ่านของน้ำในผิวหนัง โดย CERAMIDE จะพบได้ในชั้นผิวหนังกำพร้านอก ซึ่งเป็นบริเวณผิวชั้นบนสุดของหนังกำพร้า อยู่ติดกับเคราตินของผิว หน้าที่ของ CERAMIDE คือจะทำตัวเชื่อมเคราตินให้เกิดการเรียงตัวกันเป็นอย่างระเบียบ ช่วยให้ผิวแข็งแรงและลดการสูญเสียน้ำของผิว อันนี้
คือข้อมูล ของ CERAMIDE นะคะ เรามาดูอีกตัวหนึ่ง NIACINAMIDE รายอ่านเดี๋ยวเกมจะมาอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่ามันคืออะไรแล้วมันดียังไงนะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะ
NIACINAMIDE หรือวิตามิน บี สาม นั้นเป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อผิวของเราที่สามารถช่วยฟื้นฟูได้อย่างครอบคลุมโดยสามารถไล่ไปตั้งแต่ช่วยลดริ้วรอยรอยรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิว ช่วยลดการอาการแดงและอาการระคายเคืองบนผิว ไปจนถึงช่วยกระตุ้น ช่วยกระตุ้นการเกิด CERAMIde CERAMIDE ที่เกมพูดไปข้างต้นนะที่เกมอ่านไปข้างต้นนะ ที่ช่วยในการกระชับผิวและชุ่มชื่น ซึ่งจะส่งผลให้ผิวเรียบเนียนขึ้น อันนี้คือข้อมูลโดยสังเขปของอ่าตัว NIACINAMIDE หรือวิตามิน บี สาม นะคะ
ต่อไปคือ AQUATIDE นะคะ ถ้าเกมอ่านผิดขออภัยนะครับ คืออะไร เดี๋ยวเกมอ่านให้ฟังนะคะ
Aquatic อ่าเป็นเปปไทด์ชนิดหนึ่งที่มีงานวิจัยเรื่องช่วยการกระตุ้นการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายผ่านการอ่าผ่านการกลืนกินของเซลล์ เมื่อเซลล์มีการเสื่อมสภาพร่างกายจะจัดการเลือกส่วนที่ผิดปกติมาย่อยสลายและไปรีไซเคิลเพื่อสร้างเป็นเซลล์ใหม่ ก็คือแบบเออตัวนี้เพิ่งเคยหา
ข้อมูลเออเพิ่งเพิ่งรู้ก็คือข้อมูลโดยสังเขปเหมือนกันนะ AQUATIDE ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ สุดท้ายก็คือ แปด Type Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งอย่างทุกคนรู้กันก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อนก็คือแบบไฮยานี่เป็นอะไรที่แบบเป็นกระแสมากเลยแบบไฮยาเดียวๆไฮยานำเข้าจากญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวนี้แบบผลิตภัณฑ์หลายตัวไม่ว่าจะเวชสำอางหรือเครื่องสำอาง skincare ใดๆส่วนมากก็จะมีส่วนผสมของ hyaluronic acid พวกนี้แหละแต่เนี้ยให้มาถึงแปดชนิดนะคะแต่ละแปดชนิดแต่ละโมเลกุลเนี้ยมีความมีความแบบเขาเรียกว่าไงมันทำหน้าที่คืออันนี้ที่เกมรู้มาที่จำเท่าที่จำได้นะคือประมาณว่ามันช่วยกักเก็บน้ำบนผิวหน้าของเราและช่วยดึงน้ำในอากาศของเรากักเก็บบนผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นแล้วแต่ละโมเลกุลของมันก็คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็จะเข้าไปในอนูผิวหนังของเราไม่เท่ากันแต่ละชั้นแต่ละชั้นอืมแปดแปดสายนี้ก็คือเข้าไปแต่ละชั้นผิวหนังไม่เหมือนกันเออสายแปดอาจจะไปวิ่งวิ่งเข้าไปในผิวหน้าชั้นที่ไปบางกะปิ
บางกะปิ
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น premium quality เลยนะคะ ตัวนี้ผ่านบัญชีได้จดแจ้งแล้วนะคะ ปริมาณที่เขาให้มาก็คือ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะอ่ะตัวนี้ขวดจิ๋วหลิว ถ้าเทียบกับอ่า skincare ตัวอื่นๆส่วนมากจะให้มาแบบอ่าสามสิบมิลลิลิตร อย่างถ้าเทียบกับอ่า The Skin Collection นี่ก็จะตัวนี้ก็จะให้มาสามสิบเนาะอ่าถ้าเทียบกับ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่า อันนี้เป็นกาวิช อันนี้ก็กะว่าจะไว้รีวิวเป็นแบบ favorite เหมือนกัน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูตัวเซรั่มกันนะคะ ตัวเนื้อเซรั่มค่อนข้างที่จะแบบบอบบาง บาง บางเบาสิไม่ใช่บอบบาง บางเบา ถือว่าแบบซึมง่าย บางเบาแล้วซึมเนื้อเซรั่มเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถือว่าบางเบาอยู่ อันนี้คือคำเคลมของเขา แล้วก็ ingredient ของเขา แล้วก็ตัวบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ packaging อะไรต่างๆนาที่เกมเอามารีวิว มาพูดถึง อ่า เขาเรียกว่า ความรู้สึกส่วนตัวที่เกมได้ทดลองใช้มาประมาณเนี้ย จะหมดหนึ่งขวดเนี่ย เกมไม่รู้ว่ากี่วัน แต่แต่ก็ซื้อมาช่วงลดอ่ะ ช่วงลดก็คือสั่งใน Shopee นะ มีซื้อสั่งซื้อในอ่าเพจ Facebook หรือว่า ไอ จี หรือว่า Shopee เกมเลือกสั่ง Shopee อ่า เพราะว่าเกมชอบสั่งของมาทีเดียวเยอะๆ แล้วก็ไว้เริ่มใช้เริ่มใช้แล้วก็เราก็จะจด list ไว้ว่าแบบเป็นยังไงความรู้สึกเราเป็นยังไงยังไงยังไง หลังจากที่ได้ทดลองใช้ Dr.Pong ตัวเนี้ยทำไมเกมถึงเลือกใช้ตัวนี้ เออ บอกก่อนว่าแบบ คือด้วยความที่ว่ามัน barrier มันแบบ touch มัน touch มากแบบว่าเข้าใจไหมมัน touch มากก็เลยแบบ barrier มาสิโรจิโน่เหรอว่าเคลมว่าแบบอ่าเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มเกราะป้องกันให้กับผิวหน้าอะไรเงี้ย คือแบบมาสิจ๊ะเจอกันจ้ะอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องจัดตัวนี้ เออ เพราะว่าตัวอื่นเราก็ตัวอื่นมันก็มีแล้วอะเราก็ช่วยลดเลือนวิวอ่าแบบแบบตัวอื่นก็มีแล้วก็แบบช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำอะไรอย่างนี้ก็มีแล้วแต่ตัวเนี้ยแบบเพิ่งเคยเห็นแบบว่าเป็น choice ให้เลือกแบบสำหรับในการซื้อของว่าตัวเนี้ยเขียนว่าแบบอ่าเสริมชั้นผิวซึ่งไม่รู้หรอกว่าผิวหน้าเราบางหรือไม่บางเพราะเรา test skincare เยอะมากแล้วเราก็ลองใช้มาเยอะมากแล้วตัวนี้คือมันบอกว่าเสริมชั้นผิวซึ่งแบบมันตัชต้องซื้อแล้วล่ะเออซื้อมาลองแล้วปรากฏว่าโอเคเลยผิวหน้าดีดีขึ้นมากด้วยความรู้เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าแบบอืมอยากจะให้เห็นผิวหน้าใกล้ๆอ่ะคือชอบชอบผิวหน้าช่วงนี้มากๆเลยอ่ะแบบมันแบบตัชยืนหนึ่งมากแม่เอ้ยคือผิวหน้าเราก็แบบมันก็ดีอ่ะเขาคือแบบเป็นการผลิตแบบคุณหมอเป็นการแบบ create ingredient แล้วก็เป็นผู้ผลิตเองผู้จัดจำหน่ายเองอะเนาะคลินิกพงคือ Dr.Pong นั่นเองแล้วเป็น premium quality เนาะแล้วคือเขาเคลมว่าแบบไอเนี่ยผิวแพ้ง่ายใช้ได้เพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีสารก่อทำให้เกิดระคายเคืองผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะก็มีประมาณนี้ใช้แล้วก็ไม่แพ้แล้วคือแบบเป็น barrier ได้ดีมากๆเลยความรู้สึกคือคือหน้าที่แบบอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะหน้าที่เป็นผดๆหรืออะไรเงี้ยคือมันไม่มีเลยไม่เกิดขึ้นกับเกมเลยคือแบบดี จมูกจะทะลุปะวะ ดี โอเค นั่นแหละประมาณนี้ อืม เพราะว่าบางทีช่วงนี้หน้าฝนเนาะแบบ เชื้อรงเชื้อราหรือแบบฝุ่นมลพิษแบบมันเยอะอะเข้าใจใช่ปะแล้วแบบจะซักที่นอนทีนึงจะซัก topper ทีนึงก็แบบ กว่ามันจะแห้ง เพราะเราเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะเราก็ซักเองอะไรเงี้ยเออแล้วกว่ามันจะแห้งแล้วบางทีถ้าฝนตกก็แบบถ้าแบบอากาศอากาศตั้งเค้ามาอากาศอึมครึมครึมมาก็แบบไม่ได้ซักไม่จัดการห้องไม่ได้จัดการบ้านอะไรใดๆทั้งสิ้นก็นั่นแหละ ก็เป็นผลพวงทำให้แบบเออตัวเนี้ยมันก็ว่าตอบโจทย์ดีนะเป็น barrier กันไรฝุ่นน่าจะได้แหละใครที่ตัดสินใจที่กำลังจะใช้อยู่แกว่า ลองซื้อลองซื้อไปใช้เถอะ ไม่เสียหายจริงๆสามร้อยกว่าบาทอะไม่ไม่เสียหายแล้วคือคุณหมอการันตีเองอะเออหรือใครที่แบบเป็นสิวอักเสบอยากลองใช้เกมว่าลองน่าลองอยู่ฝากไว้ให้คิดเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะคะเผื่อใครจะชอบเนาะก็ก่อนจากกันวันนี้เกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เกมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เกมก็ลาไปแล้วกับเซรั่ม เสริมเกราะป้องกันของ Dr.PONG นะคะตัวนี้ X อ่า BarrierX ultimate defense serum นะคะคือแบบ Barrier โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ